สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นหูกวางนะครับ ถามว่าทำไมต้องพามาดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ ผมจะมาเก็บ ลูก ของต้นหูกวางนะครับเอาไปปลูก ผมเก็บไว้เยอะแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับถ้าใครเลี้ยงนกนะครับนกพิราบเอ้ยนกแก้วหรือนกอะไรก็ตามนะครับ มัน กินกินได้นะครับ ในนี้เวลาเขาร่วงทิ้งนะครับ เห็นว่าเขางอกเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมจะเอาไปปลูกเพื่อให้มันเกิด ความหลากหลาย นะครับเนี่ยดูสิครับเนี่ยเขางอกเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เอาไปเฉพาะ ส่วนที่เป็นเมล็ดนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกอกนะครับ เวลาเขาทำส้มตำหรืออะไรเนี่ยก็โยนทิ้งนะครับ ก็มางอกนะครับ น่าเสียดายมาก ไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตได้ขนาดไหนนะครับ มันเป็นร่อง ที่เขาปลูกไม้ประดับ นะครับ เอาละครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ได้รู้ว่าเอามีอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวผมเก็บไป ที่ยังใหม่ๆสดๆ นี่ครับ ไปพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ